สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไต้หวันจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยหุ้นด้วยค่ะ และเราก็มาเริ่มกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดประจำวันที่ 23 เดือน 11 2564 ค่ะ วันนี้นิเคเช้าบ่ายปิดนะคะ และเรามาเริ่มกันที่หุ้นจีนเช้าค่ะ ให้วิ่งรูด 6 ฟัน 6 7 7 6 เจาะ 2 ตัว 6 7 6 0 7 0 6 8 6 2 6 1 เจาะ 3 ตัว 670 678 และ 672 ห้างเสงเช้าวิ่งรูด 1 ฟัน 1331 เจาะ 2 ตัว 13 19 18 17 10 16 เจาะ 3 ตัว 139 138 และ 137 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไต้หวันนะคะ ให้วิ่งรูด 7 ฟัน 78 87 เจาะ 2 ตัว 78 71 72 70 75 79 เจาะ 3 ตัว 781 782 และ 780 จีนบ่ายวิ่งรูด 6 ฟัน 6776 เจาะ 2 ตัว 67 63 68 65 64 69 เจาะ 3 ตัว 673 678 และ 675 ค่ะ และต่อมาก็เป็นห้างเสงบ่ายนะคะ ให้วิ่งรูด 3 ฟัน 3443 เจาะ 2 ตัว 34 30 36 37 38 และ 39 เจาะ 3 ตัว 340 346 347 สิงคโปร์วิ่งรูด 7 ฟัน 75 57 เจาะ 2 ตัว 75 74 71 72 73 78 เจาะ 3 ตัว 751 762 และ 753 ค่ะ แนวทางหุ้นจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ